หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเยือนเมืองน่าน ที่แรกที่เราอยากจะแนะนำให้ไปก็คือเสาหลักเมืองของจังหวัดน่าน ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดมิ่งเมือง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โดยชาวพื้นเมืองจะเรียกเสาหลักเมืองว่าเสามิ่ง หรือเสามิ่งเมือง จึงเป็นที่มาของชื่อวัดมิ่งเมืองนั่นเองค่ะ วัดมิ่งเมือง พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนชาวน่าน ได้ร่วมกันนำเสามิ่งเมืองน่าน ต้นเดิมที่เคยโค่นล้มในอดีต มาเกลาแต่งใหม่ และสลักหัวเสาเป็นพระพรหมสีหน้า รวมทั้งสร้างศาลทรงไทยจัตุรมุขครอบเสามิ่งเมืองขึ้น เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ส่วนศาลหลักเมืองน่าน หลังที่เห็นในปัจจุบันนี้ ได้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่ศาลหลังเก่าชำรุดทรุดโทรมลงมาก ทางราชการรวมทั้งประชาชนชาวน่าน จึงได้ร่วมใจกันสร้างศาลหลักเมืองหลังใหม่นี้ขึ้น สำหรับอุโบสถวัดมิ่งเมืองที่ตั้งอยู่ด้านหลังศาลหลักเมืองนั้น พระครูสิริธรรมพานี เจ้าอาวาสวัดมิ่งเมือง ร่วมกับชาวบ้าน คุ้มวัดมิ่งเมือง ได้รื้อถอนอุโบสถหลังเดิมลง และสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น พร้อมทั้งอัญเชิญพระประธานองค์เดิมมาประดิษฐานไว้ วัดมิ่งเมืองนับเป็นอีกหนึ่งวัดงามแห่งเมืองน่าน ที่หากใครได้มีโอกาสมาเยือนรับรองว่าจะต้องประทับใจในความวิจิตรงดงาม และทึ่งกับความประณีตของสล่าเมืองน่าน ที่ฝากฝีมือไว้ในศาลหลักเมือง และอุโบสถวัดมิ่งเมืองอย่างแน่นอนค่ะ เดินทางออกมาไม่ไกลก็จะเจอกับวัดภูมินทร์ซึ่งเป็นวัดหลวง พระเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์เจ้าผู้ครองนครน่านได้สร้างวัดภูมินทร์ขึ้น หลังจากที่ครองนครน่านได้ หก ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า มีปรากฏในคัมภีร์เมืองเหนือว่าเดิมชื่อวัดพรหมินทร์แต่ตอนหลังชื่อวัดได้เพี้ยนไปจากเดิมเป็นวัดภูมินทร์ จุดเด่นของวัดนี้คือเป็นวัดที่สร้างทรงจัตุรมุขหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ดูคล้ายตั้งอยู่บนหลังพญานาคสองตัว อาคารนี้เป็นทั้งพระอุโบสถ พระวิหาร และพระเจดีย์ประธาน โดยใช้อาคารในแนวตะวันออก ตะวันตกเป็นพระวิหาร และอาคารแนวเหนือใต้ เป็นพระอุโบสถ รัฐบาลไทยได้เคยพิมพ์รูปวัดภูมินทร์ในธนบัตรใบละหนึ่งบาท ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สามร้อย ปีต่อมา วัดภูมินทร์ได้รับการบูรณะครั้งใหม่ สมัยเจ้าอนันตวรฤทธิเดช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ จิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงก็เขียนขึ้นในช่วงนี้ ภาพจิตรกรรมหรือหุบแต้มในวัดภูมินทร์เป็นชาดกในพุทธศาสนา แต่ถ้าพิจารณารายละเอียดของวิถีชีวิตของคนเมืองในสมัยนั้น โดยเฉพาะภาพปู่ม่าน ย่าม่าน ตำนานกระซิบรักบรรลือโลก ซึ่งภาพนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่งามเป็นเยี่ยมของวัดภูมินทร์ มีการใช้สีแดง ฟ้าดำ น้ำตาลเข้มเป็นปื้นใหญ่ๆ คล้ายภาพสมัยใหม่ และกลายเป็นภาพวาดที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดแห่งนี้ และอีกแห่งที่เราจะพาไปชมพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองนั่นก็คือวัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองน่านมาอย่างช้านานสำหรับองค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงระฆังรูปแบบของพระธาตุแช่แห้งสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยโดยรอบองค์บูด้วยทองจังโกทางขึ้นสู่องค์พระธาตุเป็นตัวพญานาคหน้าบันเหนือประตูทางเข้าพระวิหารเป็นปูนปั้นลายนาคเกี้ยวซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของศิลปกรรมเมืองน่านนอกจากนี้พระธาตุแช่แห้งยังเป็นพระธาตุประจำปีเถาะชาวล้านนาเชื่อว่าหากได้เดินทางไปชูธาตุหรือนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดจะได้รับอานิสงส์อย่างยิ่งค่ะหากช่วงวันหยุดนี้คุณผู้ชมยังไม่ได้วางแผนการท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอเชิญชวนให้คุณไปสัมผัสความงดงามของจังหวัดน่านและนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตามสถานที่ที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้ค่ะ